สวัสดีค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงนะคะ การงานการเงินความรักและก็เรื่องของสุขภาพค่ะนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เป็นดวงรายเดือนนะคะ โดยที่ แม่หมอจะ ออกคำทำนายนะคะ โดยใช้ <laughs> ไม่ได้เตรียมไพ่โดยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ แล้วก็มีลูกเต๋าออราเคิลด้วยนะคะ เสริมกันไปนะให้ทุกท่านได้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ เมื่อมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ เราดูกันเป็นแนวทางเท่านั้น แล้วก็เพื่อนำไปปรับใช้อะค่ะนะนำไปปรับใช้นะเรื่องไหนที่มันอาจจะก่อให้เกิดปัญหากับชีวิตเราในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็วางแผนล่วงหน้าว่าฉันจะทำแบบนี้แบบนี้นะนะคะ สิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำค่ะในทุกเรื่อง เราจะมาเริ่มที่เรื่องของการงานกันก่อนนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์การงานของคุณในช่วงกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างอุ้ย The Sun นะไม่อยากจะบอกนะคะต้องบอกว่า The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากที่สุดในสำรับ อันดับหนึ่งเลยนะอันดับหนึ่งเลยนั่นหมายความว่าคนสำหรับคนเกิดวันจันทร์การงานของคุณดีและโดดเด่นมากๆเหมาะสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะคะนะคนที่ตกงานก็จะได้งานเลยนะคะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะตั้งแต่จะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะได้งานที่ดีได้งานที่จะ พัฒนาก้าวหน้าต่อไปในอนาคตด้วยทำงานประจำนะคะนะข่าวดีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมันจะมีข่าวดีเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือน สำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัวเปิดกิจการใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆได้นะคะเป็นช่วงเวลาของความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะ ใบที่2ก็ยังดีเลิศนะคะนะ10ถ้วยบ่งบอกถึงความสุขความสบายใจคือบางคนนะคะความสำเร็จของคุณอาจจะมาด้วยความเครียดหรือความกดดันจึงสำเร็จนะคะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างเงี้ยสำหรับคนเกิดวันจันทร์ไม่ใช่นะไม่ใช่นะแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างจากคนในครอบครัวนะคะแล้วก็มันเป็นการทำงานอย่างสบายอกสบายใจคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณเหมาะสมที่จะได้รับความสำเร็จนี้ค่ะ ยังเป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกนะคะนะ The Star นะบ่งบอกถึงความหวังบ่งบอกถึงการวางแผนกันในอนาคตที่ดีข่าวดีนะคะคือทุกอย่างมันดีไปหมดแล้วดีไม่เหนื่อยด้วย เอากับเขาสินะคะคือ <laughs> บางทีอย่างที่บอกว่ามันต้องรุกต้องลุยมากๆนะอันนี้คุณแค่ทำงานของคุณไปโอกาสมันมาเองนะคะโอกาสมาเองอาจจะเป็นบางที ครอบครัวอาจจะนำโอกาสมาให้เพื่อนฝูงหรือบางทีแค่คุณอยู่เฉยๆของคุณนะโอกาสมันก็เข้ามาหานะคะถือว่าดีมีความสุขสบายใจสบายกายนะคะสบายใจสบายกายด้วยนะแล้วก็มันเหมือนกับทุกอย่างมันไปของมันเองนะคะประสบความสำเร็จ ครึ่งเดือนแรกจะดีมากๆนะคะนะส่วนครึ่งเดือนหลังจริงๆครึ่งเดือนหลังยังดีอยู่นะยังดีอยู่แต่ว่าบางทีคุณอาจจะเริ่มมีอะไรให้ทำมากมายเยอะขึ้นความรับผิดชอบเยอะขึ้นเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเรื่องที่ต้องพิจารณาใช้เหตุใช้ผลอาจต้องมีการวางแผนการทำงานจัดลำดับความสำคัญนะคะคือบางทีพอเราสบายมาเยอะบางที <laughs> คือครึ่งเดือนแรกสบายสบายก็งานมันโอเคไงนะพอครึ่งเดือนหลังมาอาจจะมีหลายอย่างที่ต้องทำอย่างที่บอกนะคะก็บริหารจัดการเวลาให้ดีอาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะให้พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะไม่ต้องเครียดนะคะคือบางทีคุณจะเครียดเพราะว่าฉันจะตัดสินใจถูกไหมนะหรือฉันจะเอายังไงดีหรือบางทีพอมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณอาจจะลังเลใจว่าฉันจะรับโอกาสนั้นดีไหมจะทำอันนี้ดีหรือเปล่านะคะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วเมื่อคุณตัดสินใจไปแล้วนะคะทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะโอกาสได้รับชัยชนะมันมีมาก แม่หมอมองว่าไพ่เป็นบวกทุกใบนะคะนะคุณจัดการคุณรับมือได้หมดแม้จะมีงานให้ทำหลายอย่างแต่คุณก็ยังแบบว่า จัดการได้ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ใช่ค่อนข้างดีแหละดีมากดีมาก มาดูลูกเต๋าออราเคิลบ้างนะคะไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลได้จัดการได้นะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะทีนี้ความสำเร็จมีอยู่แล้วนะสิ่งที่ทำมันก็จะประสบความสำเร็จจะได้เงินได้ทองไปในอนาคตนะในขณะเดียวกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นจังหวะแบบขั้นบันไดอาจจะมีเรื่องของความล่าช้าเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะคะด้วยหน้าไพ่อาจจะเป็นไปได้ว่าพอบรรยากาศมันสบายๆนะเราอาจจะไม่ค่อยได้กระตือรือร้นมากเนาะแต่ทุกอย่างมันมีช่วงเวลาของมันอยู่แล้วนะคะมันมีช่วงที่ มันเริ่มขึ้นแล้วอาจจะมีผ่อนเล็กน้อยนะคะแล้วก็ขึ้นไปนะคะนะความสำเร็จสูงสุดยังรอคุณอยู่นะคะสิ่งที่ทำนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการได้รับความยอมรับนะดีมากๆนะ ในขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือบางทีนะคะ ความมีไอเดียความคิดเป็นของตัวเองความที่แบบว่ารักสันโดษรักสงบอยู่ในโลกส่วนตัวอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ ไม่ค่อยอยากคุยกับใครไม่ค่อยอยากร่วมงานกับใครเน้นอยากทำงานคนเดียวซึ่งจริงๆแล้วพอเราทำคนเดียวเนี่ยมันจะเหนื่อยนะคะมันจะเหนื่อยแล้วโอกาสจะหมดแรงโอกาสจะหมดพลังโอกาสที่จะทำงานเกินจากศักยภาพของเราก็มีสูงนะเพราะฉะนั้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะนะอาจจะต้องแบบว่ามีมอบหมายงานให้คนนู้นคนนี้ช่วยบ้างนะคะเราจะได้ผ่อนแรงเราด้วยนะคะยังไงก็ตามแต่แม่หมอมองว่ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ คือดีมาก มาดูการเงินกันค่ะ การเงินคนเกิดวันจันทร์นะคะ กุมภาพันธ์ค่ะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ เป็นฤาษีนะ ฤาษีเงินดีไหม พอเอาตัวรอดได้นะคะ จะบอกว่าฤาษีเงินเยอะก็กระไรอยู่นะคะนะเอาเป็นว่าเอาตัวรอดได้นะคะนะโดดเด่นที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยให้คำแนะนำคอยให้ความช่วยเหลือเรื่องของเงินเงินทองทอง ตัวคุณเองอาจจะใช้จ่ายน้อยอะค่ะนะความเป็นฤาษีคือเราใช้จ่ายน้อย หรือถ้าจะจ่ายเยอะหน่อยก็จ่ายแบบว่าบางที ซื้อหนังสือหรือแบบว่าจ่ายเพื่อข้อมูล หรือเพื่อการเรียนรู้การศึกษาเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้เนาะนะก็จะจ่ายไปในทิศทางนั้น แต่ยังไงก็ตามแต่นะไม่ถึงกับเดือดร้อนเนาะ มันจะมี โดดเด่นสุดๆเลยคือเรื่องของคนช่วยเหลือนะคะนะมีทั้ง The Hermit 9ถ้วยนะคะไพ่ราชาถ้วยเหล่านี้บ่งบอกถึงว่า ถ้าคุณเดือดร้อนมีคนคอยช่วยเหลือคุณในขณะเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนคุณมีใช้มีจ่ายของคุณอาจจะเป็นตัวคุณที่คอยช่วยเหลือมีคนมาขอยืมมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองนะคะคุณใจดีด้วยนะขอบอกคุณใจดีและคุณจะใจอ่อนคุณก็จะให้ความช่วยเหลือเข้าไปนะคะยังไง <coughs> ก็ตามแต่นะคะที่อยากจะแนะนำคือพอดีพอดี <coughs> ช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือแต่พอดีนะคะหรือบางที คนอื่นเขาอาจจะมองว่าเรามีเยอะเนาะเราก็คงจะช่วยเขาได้นะบางทีเราอาจจะไม่ต้องแบบว่าช่วยจนหมดนะเนาะช่วยแค่บางส่วนนะคะตัวคุณเองอาจจะค่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าเรื่องของการกินการอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ไม่เดือดร้อนนะถือว่ามีเงินใช้จ่ายสบายแล้วก็คล่องตัวดีค่ะ การคาดหวังเงินก้อนนะคะอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่า คุณจะเน้นที่ว่า อยากใช้อะไรได้ใช้อยากจ่ายอะไรได้จ่ายอยากซื้ออะไรได้ซื้ออยากกินอะไรได้กินเนี่ยมันเน้นตรงนั้นนะคะเน้นตรงนั้นเพราะว่าเงินมันเข้ามาตามสมควรตามแก่เหมือนกับว่าเราทำงานแล้วก็ได้ค่าตอบแทนมาอะไรในลักษณะนี้นะคะมันอาจจะไม่ได้เกินจริงไม่ได้มากกว่าปกตินะคะถือว่าดูแลได้ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะจะมีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางหรือบางท่านอาจจะเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือธุรกิจใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆซึ่งอาจจะใช้เงินทุนมากขึ้นนะคะแต่ว่าอาจจะแค่ทำให้ฝืดๆเล็กน้อยนะฝืดๆเล็กน้อยอาจจะต้องเข้มงวดนะคะต้องหมุนเงินพอสมควรในช่วงครึ่งเดือนหลังแต่ถามว่าแล้วมีปัญหาไหมไม่มีหรอกคุณจัดการได้นะคะคุณจัดการได้ ตึงมือเล็กน้อยเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะต้องแบบว่าจ่ายน้อยหน่อยนะคะ มาดูลูกเต๋าออราเคิลบ้างนะคะลูกเต๋าออราเคิลบอกว่า ปัญหาของคุณนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะคือบางทีคุณจะรู้สึกว่าคุณควบคุมได้ยาก ควบคุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็ตามแต่นะคะทำงานหนักทำงานเยอะแต่บางทีผลตอบแทนมันอาจจะมาน้อยนะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวบางทีคู่แข่งก็มาแรงนะคะคู่แข่งมาแรงมีการแบบว่าดึงลูกค้าไปนู่นนี่นั่นอาจจะทำให้แบบว่า เงินของเรามันไม่ได้ตามเป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้นะคะดังนั้นบางทีอาจจะหนึ่งละเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องขอความช่วยเหลือนะคะขอความช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์นะคะหรือมีคนมาช่วยทำให้แบบว่าเรื่องของการงานเพื่อให้เงิน มันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะหรือบางทีอาจจะโดนเอาเปรียบประมาณนี้เนาะนะยังไงก็ตามแต่นะคะอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องเป้าหมายในเรื่องของเป้าหมายการงานเพื่อให้ได้เงินตามเป้านะคะบางทีมันไม่ตรงจุดเท่าไหร่เนาะ นะเน้นที่บางทีพอมีปัญหาอะไรนะคะนะแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดหาปัญหาให้เจอนะหารอยรั่วให้เจอแล้วก็จัดการบริหารการเงินให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาเรามาดูความรักกันค่ะ แม่หมอขอเริ่มที่คนโสดนะคะ ความรักคนโสด คนโสดวันจันทร์ค่ะกุมภาพันธ์นี้นะคะ นะถ้าเป็น ผู้ชายวันจันทร์นะคะเป็นผู้ชายวันจันทร์นะ มันเป็นช่วงที่มันเป็นเดือนที่คุณสนุกกับการทำงานคุณทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานมากกว่าเรื่องของความรักนะคะบางทีอาจจะมีคนคุยบ้างแต่ว่าเราไม่พร้อมไงเรายังไม่อยากจะมีใครเป็นตัวเป็นตนเป็นหลักเป็นการสักเท่าไหร่นะคะแม่หมอจะพูดใบแรกเยอะนะเพราะว่ามันเป็นสำหรับตัวแม่หมอเองถือเป็นคีย์หลักนะคะนะถือเป็นไพ่ใบหลักที่มันจะเป็นคำตอบสำหรับคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ส่วนผู้หญิงวันจันทร์นะคะแน่นอนพอเป็นไพ่อัศวินขึ้นมานะมีคนเข้ามาคุยแน่มีโอกาสมาทางสายงานนะมีโอกาสมาทางสายงานมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ติดต่อประสานงานกันทำงานร่วมกันนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะเป็นชายหนุ่มเนาะ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่มีอายุเยอะพอสมควรนะคะแล้วเพื่อนร่วมงานมีแต่แบบว่าอายุน้อยๆเนี่ยก็นั่นแหละนะคะอายุไม่ถึง35นะคะถ้าอาจจะ20กว่านะคะ27 28หรือ30ต้นๆอย่างเงี้ยเนาะนะเข้ามาคุยนะทีนี้ต้องบอกว่าพอมันมี2ดาบเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความลังเลใจไม่กล้าคุยไม่กล้าคบทั้งหญิงทั้งชายนะคะไม่กล้าคุยไม่กล้าคบรู้สึกเหมือนกับยังไม่โอเคสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ลังเลใจกลัวผิดหวังอะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ออกแนวแบบหวาดระแวงบางท่านนะคะยังไม่ได้มีการแสดงทีท่าว่าชอบหรือจีบแต่คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบแอบมองนะคะคนใกล้ๆคนในที่ทำงานคนในสายงานเดียวกันแต่ว่าค่อนข้างที่จะระแวงและก็ลังเลใจในการจะแสดงความรู้สึกนะคะ การติดต่อพูดคุยกับคนที่เข้ามาคุยนะคะอาจจะเน้นในเรื่องของติดต่อพูดคุยเรื่องของการงานนะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่กระทบใจ ยังไม่ถูกสเปคยังไม่โอเคสักเท่าไหร่ต้องเรียนรู้กันไปอีกนะคะต้องเรียนรู้กันไปอีกตัวคุณเองคุณจะช่วงนี้ช่วงกุมภาพันธ์มันเป็นช่วงหักคะแนนนะคะช่วงหักคะแนนแล้วก็ช่วงให้คะแนนแต่ว่าดูจากหน้าไพ่และหักมากกว่านะคะหักคะแนนมากกว่า ทีเนี้ยช่วงปลายเดือนนะคะปลายเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสที่จะเจอถูกใจแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะ นะแต่คนที่ถูกใจอาจจะเป็นคนไกลนะเป็นคนไกลเป็นคนที่ พูดคุยกันทางโซเชียลเนาะ อาจจะ คุยกันแบบแม้จะเป็นสายงานเดียวกันหรือยังไงก็ตามแต่นะอาจจะเป็นแบบว่าเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะหรือเป็นคนที่แบบว่าอยู่คนละที่แต่พอคุยโซเชียลแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าก็ถูกใจกันนะถึงขั้นสานสัมพันธ์เป็นแฟนไหมแม่หมอว่ามีโอกาสนะคะมีโอกาสจะสานสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตแต่ไม่ใช่ในเดือนนี้เดือนนี้สำหรับตัวคนเกิดวันจันทร์คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเรียนรู้กันไปก่อน อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้ถูกสเปคคุณคุณคุยได้แต่ถ้าจะพัฒนาเป็นแฟนนะคะนะน่าจะรอคนที่แบบว่าให้คุณได้ติ๊กถูกแบบทุกช่องอะนะทุกช่องทุกประเด็นรู้สึกว่าเป็นช่วงให้คะแนนและหักคะแนนนะคะแต่ว่าพอใจมีความสุขแล้วก็สบายใจในระดับหนึ่งนะคะเหมือนกับว่าจะคุยกับใครสักคนอาจจะคุยมากกว่าเพื่อนนะคะแต่ยังไม่ได้แบบว่าจริงจังถึงขั้นเป็นแฟนเรายังไม่ได้อยากผูกมัดขนาดนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าหลายๆท่านนะคะยังมองว่าเป้าหมายในชีวิตของเรานะคะในเดือนกุมภาพันธ์มันไม่ใช่เป้าหมายเรื่องความรัก คุณรู้สึกว่าคุณคุยแค่เนี้ยดีแล้วนะอยู่ในจุดเนี้ยพอละนะเป้าหมายของคุณคือความสำเร็จเรื่องของการงานมากกว่าของชีวิตของเรานะคะ มาดูลูกเต๋าออราเคิลว่าอย่างไรบ้าง เข้ามามากกว่าหนึ่ง นะคะเข้ามามากกว่าหนึ่งนะคะมีทางเลือกหลายทางซึ่งคุณเองคุณอาจจะ ไม่ได้ตัดสินใจแบบ อย่างฉับไวนะคะ1อยากมองให้แน่ชัดนะคะ2เรากลัวว่าเราจะโดนหลอกกลัวว่าคนที่มาพูดมาคุยอ่ะจะแบบว่าจะแกล้งมาจีบเล่นๆหรือมาเอาเปรียบเราประมาณนี้เนาะนะในขณะเดียวกันนะคะคุณรอคนที่ใช่คุณรอคนที่จะดูแลคุณได้คุณรอคนที่จะมาส่งเสริมซึ่งกันและกันถ้าแค่รักแค่ชอบเนี่ยไม่พอนะคะต้องพากันแบบว่าส่งเสริมกันไปช่วยเหลือกันและกันได้ด้วยนะคะนะในขณะเดียวกันแม่หมอมองว่าคุณเองคุณก็ยังมีความหวังว่าอยากที่จะ เจอคนถูกใจคนที่ทำให้แบบว่าพอพูดคุยแล้วไม่ใช่แค่รู้สึกดีอย่างเดียวมันต้องแบบว่าดึงเอาแรง เอาแรงเขาเรียกว่าทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นหวือหวามีชีวิตชีวาได้ด้วยนะคะปัญหาคือคุณใช้เหตุผลมากกว่าที่จะใช้ ความรู้สึก คือถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่า มันต้องใช่ คือถ้าจะคบใครเนี่ย ณ ตอนนี้นะ กุมภาพันธ์เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากคบเล่นๆละ คุณอยากคบจริงจัง อยากคบถึงขั้นว่า ถ้าคบแล้วก็คือถ้าใช่ทุกประเด็นเนี่ย คบคนนี้แล้วคือหวังแต่งเลย คบแล้วหวังแต่งเลยนะคะ เป็นจริงเป็นจัง จะไม่มาแบบคุยเล่นๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่เลือกไม่ตัดสินใจสักทีนะคะ ดูจนกว่าจะเจอคนที่ใช่แบบ 100% ในใจคุณนะคะ เอาละคนโสดไปแล้วนะ คนมีแฟนมีคู่ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ความรักของคุณนะคะ ถือว่าความรักยังดี ความรักยังมั่นคงนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยในเดือนกุมภาพันธ์ คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเกิดปัญหาได้บ้าง คือเรื่องของความเคร่งเครียดจากการทำงานนะคะ ความเคร่งเครียด ความเอาจริงเอาจัง หรือนะเรื่องของความเขาเรียกว่าความพยายามที่จะควบคุมกันและกันนะคะ ควบคุมกันและกัน อาจจะเป็นเรื่องของ พอทำงานเยอะนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาให้กัน อีกคนก็น้อยใจนะคะ พอน้อยใจเสร็จนะ คนที่จะควรจะมาง้อนะคะ ก็ไม่รู้ว่าต้องง้อ ฉันก็ยังทำงานของฉันต่อไปนะคะ ไอ้คนที่รอก็รอรอนะคะ มีเรื่องน้อยอกน้อยใจพอสมควรเนาะ ในขณะเดียวกันนะคะแม่หมอมองว่าทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย คนเกิดวันจันทร์นะคะ ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายทำงานเยอะทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน มันเหมือนกับว่าแต่ว่ามันจะมีใคร แต่ต่างคนต่าง แม่หมอมองว่าต่างคนต่างความรู้สึกมันจะออกแนวแบบใจร้อนด้วยนะ นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง รักกันอยู่ไหมรักกันแหละ แต่ว่า จะไม่ค่อยรู้ตัวเอง เช่น คุณทำงาน แฟนก็ทำงาน นะ คุณรู้แหละว่า คือช่วงบางช่วงคุณจะรู้สึกเหมือนว่าพอคุณทำงานเยอะ คุณก็จะคิดว่าแฟนคุณเขาก็ทำงานเยอะ เขาต้องเข้าใจคุณ แต่พอช่วงคุณว่าง แต่เขาไม่ว่างนะ คุณก็จะเริ่มแล้ว ไอ้ตอนแรกเหมือนเข้าใจกันนะ <laughs> พอเราว่างปุ๊บ เราอยากเจอ เราอยากคุยนะ เอ๊ะ แต่เขาไม่ว่างนะ อาจจะมีเรื่องน้อยใจ หรือบางทีก็อาจจะมีเอาแต่ใจ มีเหวี่ยงใส่กันบ้างนะคะ นะ ยังต้อง คุณสองคนต้องพยายามที่จะดูแลเอาใจใส่กันให้มากกว่านี้ สิ่งที่จะทำให้คุณมีปากเสียงกันได้มากที่สุดคือเรื่องของการทำงานแล้วไม่มีเวลาให้กัน นะคะ ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ถ้าสมมติว่าใครคนใดคนหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายหญิงนะคะ คนเกิดวันจันทร์ ไม่ว่าคุณจะเป็น สมมุติว่าฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชายนะ แต่ฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์ แม่หมอมองว่าอาจจะมีช่วงที่แบบว่าต้องไปกับเพื่อนหรือทำงานเยอะ และอาจจะมี การดูแลเอาใจใส่อาจจะบกพร่องไปบ้าง หรือว่าพอไปกับเพื่อนนู่นนี่นั่นแล้วบางทีแฟนนะที่เป็นผู้ชายนะอาจจะมีเรื่องของความแบบว่า หึงหวงนะหรือแบบว่าต้องพยายามที่จะแบบว่าควบคุมว่าต้องกลับบ้านเท่านั้นเท่านี้ต้องอย่างง้นอย่างนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปลายเดือนค่ะนะถ้าคุณทำงานเยอะคุณก็ต้องดูแลเอาใจใส่แฟนให้เยอะอย่าลืมว่านะคะใครบางคนในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะมีเรื่องน้อยใจพอน้อยใจมากแล้วก็จะเกิดความรู้สึกลังเลใจว่าตกลงมันใช่ไหมเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าเรายังรักกันเท่าเดิมไหมแฟนปันใจให้คนอื่นไหมนะมันอาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงเข้ามาได้นะคะพอหวาดระแวงปุ๊บนะมีใช้อารมณ์มีเหวี่ยงใส่กันแล้วอาจจะทะเลาะเบาะแว้งนะสิ่งที่ทำได้คือต้องใจเย็นๆแล้วก็ไม่เอาแต่อารมณ์ตัวเองไม่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ เน้นที่การพูดคุยการดูแลกันและกันให้มากขึ้น เรามาดูลูกเต๋าออราเคิลบ้าง ความรักยังดีนะคะขาเตียงยังแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างยังดีนะคะนะแต่สิ่งที่อยากจะเน้นคืออย่ามองในแง่ลบนะคะให้มองทุกอย่างในแง่ดีค่ะมองทุกอย่างในแง่ดีมองโลกในแง่ดีที่แบบว่าสดใสไว้ก่อนนะคะนะพยายามที่จะแบบว่าไม่หึงหวงไม่ควบคุมกันและกันมากจนเกินไปนะคะความรักความสัมพันธ์มันต้องมีช่วงเวลาที่ห่างมันต้องมีช่วงเวลาที่ต่างคนต่างมุ่งไปที่เป้าหมายในชีวิตของตัวเองเช่นนะคุณเองคุณอาจจะมุ่งไปในเป้าหมายที่ว่าคุณทำงานเยอะเพราะคุณอยากให้งานประสบความสำเร็จแฟนคุณก็เช่นเดียวกันนะคะนะในความรักความสัมพันธ์มันต้องมีการเสียสละบ้างเราอาจจะไม่ได้ทุกอย่างที่เราต้องการ เราจะไม่เจอแฟนทุกครั้งที่อยากเจอ ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเขาทุกครั้งที่อยากคุยที่อยากอยู่ด้วยกันนะคะมันต้องมีการเสียสละเพื่อให้ความรักมันดีแล้วก็พัฒนาต่อไปได้นะคะขอให้ มองในแง่ดีอย่ามองในแง่ร้ายเนาะนะรักยังดีนะเน้นที่การดูแลเอาใจใส่เอาอกเอาใจนะคะนะบางทีถ้าสมมติว่าคุณทำงานเยอะแล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าแฟนคงจะน้อยใจนะคะ คุณไม่มีเวลาให้แต่สิ่งที่คุณให้ได้คืออะไร ของขวัญของมีค่าของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะนะบางทีต้องมีของอะไรที่แบบว่าซื้อของให้แฟนบ้างเนาะเพราะเราไม่ค่อยมีเวลาไงเรารู้ว่าเขาน้อยใจแต่ว่าถ้าจะให้เราทำงานน้อยลงมันก็ไม่ได้นะเป้าหมายการงานของคุณก็ยังเป็นสำคัญนะคะก็ต้องมีของที่จะไปง้อนะของฝากของขวัญของมีค่าอย่างเงี้ยนะคะจะทำให้ความรักมันคือมันต้องมีบ้างอะเนาะนะไม่ใช่เหมือนเดิมนะคะอ๋อกุมภาพันธ์นะมันจะมีช่วงที่มันเป็นวาเลนไทน์นะคะ คุณอาจจะไม่ให้ความสนใจกับวันในลักษณะนี้ แต่ขอให้เชื่อเถอะว่าแฟนคุณให้ความสนใจแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องมีพิเศษนะคะต้องมีพิเศษเรื่องของความรักค่ะนะอันนี้ฝากไว้นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ มาดูสุขภาพกันค่ะ สุขภาพนะคะยังถือว่าแข็งแรงนะถ้าจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็เรื่องของอาการ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะช่วงแขนช่วงขาอะไรแบบนี้นะคะจากการทำงานนะแขนขาบ่าไหล่นะคะลักษณะนี้แต่ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยจุกจิกนะคะบางทีเราพักผ่อนซักก็หายนะคะดูแลง่ายค่ะ โอเคนะดวงของคนเกิดวันจันทร์ค่ะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะแม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอกาสหน้าเดือนหน้านะคะมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ